ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราเห็นคลื่นทะเลซัดเข้าหาโขดหิน หรือแบบยืนอยู่หลังกำแพง แต่ก็ได้ยินเสียงคนคุยกันจากอีกฝั่ง เคยสงสัยไหมครับว่า เออทำไมคลื่นมันถึงทำแบบนั้นได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์อันหนึ่งที่เรียกว่าการเลี้ยวเบนครับ
ค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่เหมือนจะพื้นฐานนะคะ แต่ว่าสำคัญมากๆเลย เพราะมันช่วยอธิบายว่าทำไมคลื่นถึงไม่จำเป็นต้องเดินทาง เป็นเส้นตรงเป๊ะๆเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้คลื่นมันเกิดการอ้อม หรือเบนทิศทางไปได้แบบนั้นน่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มตรงนี้เลย การเลี้ยวเบนเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ มันต่างจากพวกสะท้อนหักเหยังไงบ้าง
คืออย่างนี้ค่ะ การเลี้ยวเบนเนี่ยมันคือปรากฏการณ์ที่คลื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นน้ำ เสียง หรือแม้แต่แสง มันสามารถแผ่กระจาย หรือเหมือนเลี้ยวอ้อมขอบของสิ่งกีดขวางได้ หรือเมื่อมันเคลื่อนที่ผ่านช่องเปิดแคบๆ แทนที่มันจะพุ่งตรงไปหรือสะท้อนกลับหมด มันกลับสามารถอ้อมไปด้านหลังของสิ่งกีดขวางนั้นได้นะคะ
อ๋อ
อย่างที่เราได้ยินเสียงจากหลังมุมตึกนั่นแหละค่ะ ตัวอย่างชัดเลย
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าคลื่นมันไม่ได้ถูกบล็อกไปซะหมด แต่หาทางอ้อมไปได้ แล้วมันมีหลักการอะไรเบื้องหลังไหมครับ ที่อธิบายว่าทำไมมันถึงอ้อมได้ อย่างในภาพที่เราดูคลื่นผ่านช่องแคบๆ แล้วแผ่ออกเป็นวงกลมเลย
มีค่ะคำอธิบายที่คลาสสิกมาก ๆ ก็คือหลักการของฮอยเกนส์ค่ะ หลักการนี้มองว่าทุกๆ จุดบนหน้าคลื่นณขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นชุดใหม่อีกที เป็นคลื่นเล็กๆ wavelets นะคะ ทีนี้พอหน้าคลื่นส่วนที่ผ่านช่องเปิดหรือผ่านขอบไปได้ แต่ละจุดเล็กๆ บนนั้นมันก็สร้างคลื่นวงกลมของตัวเองแผ่ออกไป พอคลื่นเล็ก ๆ พวกนี้มันมารวมกัน มันก็สร้างเป็นหน้าคลื่นชุดใหม่ที่เราเห็นว่ามันโค้งออกหรือแผ่ออกไปด้านหลังนั่นเองค่ะ
โหเป็นคอนเซปต์ที่แบบน่าทึ่งนะครับ เหมือนคลื่นมันสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่เรื่อย ๆ เลย แต่ผมสังเกตจากภาพชุดที่ 2 นะครับ ดูเหมือนว่าการเลี้ยวเบนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเท่ากันทุกสถานการณ์ ขนาดของช่องเปิดนี่ดูจะมีผลมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือประเด็นสำคัญที่สุดเลย ความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของช่องเปิด หรือสิ่งกีดขวางที่เรามักจะใช้สัญลักษณ์ว่า D กับความยาวคลื่นของคลื่นนั้นๆ หรือแลมดาเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวกำหนดเลยว่าจะเกิดการเลี้ยวเบนที่ชัดเจนแค่ไหน
ในภาพนี่ชัดเจนมากเลยครับ ถ้าช่องเปิดมันเล็กมาก ๆ เมื่อเทียบกับความยาวคลื่น หรือ d น้อยกว่าแลมด้ามาก ๆ หรือแม้แต่ขนาดใกล้ ๆ กัน d ประมาณแลมด้าเนี่ย คลื่นที่ผ่านไปนี่ โอ้โห แผ่ออกด้านหลังเต็มที่เลยนะครับ โค้งเป็นคลื่นวงกลมชัดเจนมาก
ถูกต้องค่ะ ในสถานการณ์แบบนั้นล่ะค่ะที่การเลี้ยวเบนจะโดดเด่นมากๆ คลื่นมันสามารถแพร่กระจายไปในทิศทางต่างๆ ด้านหลังสิ่งกีดขวางได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคลื่นเสียงที่มักจะมีความยาวคลื่นพอสมควร อาจจะหลักเซนติเมตรถึงเมตร มันถึงเลี้ยวแบนผ่านช่องประตูหรือว่ารอบมุมตึกให้เราได้ยินได้ง่ายจังเลย
อ๋อครับครับ แต่ในทางกลับกันถ้าช่องเปิดมันกว้างมากๆเลย เมื่อเทียบกับความยาวคลื่น d ใหญ่กว่าแลมด้ามากๆเนี่ย คลื่นมันดูเหมือนจะผ่านไปตรงๆเลย มีแค่ตรงขอบๆที่ดูเบนนิดหน่อยเท่านั้นเอง การเลี้ยวเบนแทบจะสังเกตไม่เห็นเลย
ใช่ค่ะ เมื่อช่องมันกว้างมากๆ เมื่อเทียบกับความยาวคลื่น คลื่นส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนที่ไปในแนวเกือบจะเป็นเส้นตรง เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีอะไรมาขวางเท่าไหร่ การเลี้ยวเบนมันก็จะเกิดขึ้นน้อยมาก จำกัดอยู่แค่บริเวณขอบๆเท่านั้นเองค่ะ
แสดงว่าปรากฏการณ์นี้จะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสัดส่วนระหว่างขนาดของสิ่งกีดขวางกับความยาวของคลื่นนั่นเอง ไม่ใช่แค่ว่ามีสิ่งกีดขวางปุ๊บ จะต้องเลี้ยวเบนเสมอไป
แม่นยำเลยค่ะ อัตราส่วน d ต่อแลมดานี่แหละที่เป็นตัวตัดสินสำคัญ ซึ่งมันก็อธิบายได้ด้วยนะคะว่าทำไมในชีวิตประจำวันเราถึงไม่ค่อยสังเกตเห็นการเลี้ยวเบนของแสงเท่าไหร่ เพราะว่าแสงเนี่ยความยาวคลื่นมันสั้นมากๆเลย อยู่ในระดับนาโนเมตร พอเทียบกับวัตถุทั่วไป ประตูหน้าต่างช่องต่างๆ d มันเลยมักจะใหญ่กว่าแลมด้ามากๆ การเลี้ยวเบนของแสงเลยไม่ชัดเจนเท่าเสียงค่ะ
อืม เข้าใจกระจ่างเลยครับ เป็นเรื่องของสเกลจริง ๆ สรุปได้ว่าการเลี้ยวเบนคือการที่คลื่นสามารถอ้อมสิ่งกีดขวางได้ มีหลักการของฮอยเกนส์อธิบายกลไกเบื้องหลัง และความชัดเจนของมันจะมากหรือน้อย ก็ถูกควบคุมโดยสัดส่วนสำคัญ ระหว่างขนาดสิ่งกีดขวางกับความยาวคลื่น
ใช่แล้วค่ะ เป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่น่าสนใจมากๆของคลื่นทุกชนิดเลยค่ะ
ครับผม ทีนี้ก่อนที่เราจะจบกันไป อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงครับ ลองมองไปรอบๆตัว หรือนึกถึงประสบการณ์อื่นๆ ก็ได้ครับ นอกเหนือจากเสียงที่เลี้ยวเบนอ้อมมุมตึก หรือคลื่นน้ำที่อ้อมโขดหิน อ้อมเสาที่เราเห็น ปรากฏการณ์การเลี้ยวเบนแบบนี้ มันอาจจะซ่อนอยู่ในปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือเทคโนโลยีอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตเห็นมันชัดๆนะครับ